จับถวายหลวงตา ไม่ได้ถอดรองเท้า
รับมารับมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องไล่
ทำอะไร
พวงมาลัยเอาหอยรถเลยบัดนี้หลวงตาละหายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนมิตรภาพนะครับมุ่งหน้าสู่เมืองพลนะครับออกหน้าเลยครับออกหน้าเลย เพราะผมไม่ทันแล้วตอนนี้ช่วยผมหน่อยออกหน้าสักแป๊บนึง เหลือระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรถึงอำเภอเมืองพลครับ นี้จำวัดกันเทคโนโลยี พลนะฮะ
พวงมาลัยเอาหอยรถเลยพวงมาลัยไปหอยรถเด้อ
จับน้ำไว้ครับจับไว้ครับ
จับไปจับไป เขาชะลอถ่ายแล้ว
จับน้ำถวายด้วยนะครับ
นั่งลงลูกรา
อย่าจับร่วม
นั่งตรงๆนั่งตรงๆ
ไม่ต้องก้มหลาย อย่าก้มอย่าก้มนั่งนั่งตรงนั่ง
วันนี้แวะจำวัดกันที่เทคโนโลยีเมืองพลนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองพลนะฮะ
เอานี้เอานี้ ไม่เลย แจ้งถึงกูปา แจ้งถึงกูปาด้วย
เอาผ้าออกครับผ้าออก
อะไรเป็นยาหอมด้วยเนี่ย
น่าจะใช่
ไม่ต้องก้มเยอะไม่ต้องก้มเยอะไม่ต้องก้มเยอะ
เลยไฟแดงไปโลนึงเนาะครับ ไปเลย3 โลกว่า
3หรือ6 3หรือ6
ประมาณ6ประมาณ3 โลกว่าครับ อันนั้นลองผมเปิด
6 โล 2ครับ
เลยไฟแดงไปไกลอยู่ เลยไปสองไฟแดงหมดเลยล่ะ หนาวบางเลยหนาวบาง
ไม่ต้องก้มหลายไม่ต้องก้มหลายครับ
ครับครับ วันสุดท้ายครับ
เนี่ยมันอยู่ช่วงทางแยก แยกขวา
มันมีรถมัน ตรงไอ้ทางข้างทางรถไฟพอดี มันจะหลุด
ประมาณ6 โล 6 โล อีกประมาณ6 กิโลเมตรนะครับถึง วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองพล
ไม่ต้องก้มเยอะไม่ต้องก้มเยอะครับนั่นแหละนั่งไม่ต้องก้มเยอะ ไม่ต้องก้มหลายแล้วไม่ต้องก้มหลายไม่ต้องก้มเยอะไม่ต้องก้มเยอะนั่งไป พวงมาลัยเอาใส่รถเนาะ ไม่ต้องก้มเยอะครับนั่งแบบนี้แหละนั่งแบบนี้แหละไม่ต้องตายจะเคาะนั่งแบบนี้แหละ
แบบนี้ครับฝั่งนี้เลยนะพี่นะแกะแม่น้ำเมืองพลได้เลยครับได้สองส่วนครับกดแกะได้เลยนะครับ
ไม่ต้องก้มเยอะไม่ต้องก้มเยอะโค้งนิดหน่อยโค้งนิดหน่อยไม่ต้องก้มเยอะ
ที่มองเห็นมันก็ไม่ไกลนะแต่ว่าระยะทางมันไกลนะ
ใช่ระยะทางไกลแต่เรามองนี่ไม่ไกลหรอก
โน้ สงสัยไม่โทรแล้วมั้ง เดี๋ยวจะเช็คให้ว่ายังไง น่าหลับนี่ก็ปล่อยไปไหนก็ไปก่อน เออ ลอง
พอผู้หนึ่งไปก็บอกให้ เดี๋ยวเรา
อ๋อ มันยังไม่ส่งมั้งหรือว่ามันส่งเย็นๆหรือเปล่า เออปล่อยมันแล้ว จะหายไปไหนวะ เฮ้ยไม่หรอก เดี๋ยวให้เจ้าของมันเช็คอ่ะ ไปเลยไปเลยพ่อบอกแล้วมันไปมีไปธุระ อืม อืม จริงๆมันต้องโทรบอก เดี๋ยว
ไปของคนเอา ว่า เป็นแบบรถตัดเรารถตัดที่เราไป รถอะไรไปได้รถไทย รถตัด ก็หน่อยนะ บอกน้องดูแลให้แล้วครับแต่ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละบอกไปก็เท่านั้น
ไม่ต้องบอกเขาหรอกครับปล่อยไปลื่นไหลตามธรรมชาติ นี่ถ้าท้ายแถวสะสมยาวเลยถนนหลักด้วย
ใช่ครับ คิดว่าจากโลตัสไปน่าจะช้ากว่านี้เพราะว่าคนเยอะมาก
ให้ชาวบ้านเขาตัดสิน <laughs> เราช่วยเหลือได้เต็มที่แล้ว
ครับ
สงสารจราจรภูธรเลยเหนื่อยเหนื่อยอยู่คนเดียวอ่ะ
ทางหลวงอีกแล้วก็ไหลล่ะ
ทางหลวงมันไม่ไปอ่ะ
แกชอบสายบุญหมดเหมาไม่เป็นไรหรอก แกเลยมาคนเดียวไง
อ๋อ
งานบุญอย่างนี้จะมาเนี่ยแหละหมดเหมา
ออกรอบสองเลยนี่
ต้องชะลอครับต้องชะลอไหลไปครับไหลไป
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ เราอยู่กันบนถนนมิตรภาพนะฮะเหลืออีก4 กิโลเมตรถึงอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผู้จะขอยุติการไลฟ์สดไปก่อนนะฮะ ก่อนในตัวเมืองพลเราจะมาไลฟ์กันใหม่อีกรอบแล้วกันนะฮะ สาธุบุญกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ